มันกดเริ่มยังไงอ่ะ อ๋อ
กดบอก
<laughs> พร้อมปลาเนี่ยนะ คือเนียนมากคือกูมองไม่เห็นปุ่มพร้อม
เออ
นอก กูเกลียด มองไม่เห็นปุ่มพร้อม
ก็งง
ว้ายเริ่มแล้ว
สรุปเฉลยแล้วแต่มันเป็น impostor
อ๋อเหรอ อี impostor มันจะมีประตูเหรอ
ประตูมันเอาไว้ใช้ก่อวินาศกรรม sabotage
ไปก็ไม่รู้ว่าประตูยังไม่รู้เลย
กูก็เพิ่งรู้ค่ะ มันเอาไว้ใช้ sabotage
ฉันยังไม่รู้บทบาทเลยคือบทบาทอะไรมันเป็นอะไรบ้างเนี่ย
สีน้ำเงินก็ ต้อง เก็บสีแดง สีแดงก็เก็บทุกคน
อ๋อ
สีเหลืองก็ ตัวป่วน
ว้ายฉันเป็นสีเหลือง
จริงปะ
<laughs> สนนะมันอ้าวสีเหลืองมันมันทำอะไรได้อะ
ถ้าเป็นคนโง่ก็ต้องทำให้
ให้ตัวเองโดนโหวตออกอะไรนั่นนะหรอ
ใช่ เอ้า
เอ้าเยี่ย
เหมือนกูเด้เลยไปกด ร่วมประชุม
โอ๊ยฉันพิมพ์บอกก่อนฉันกดผิดฉันกดผิดพิมพ์ในไหนอะพิมพ์แบบไหน
มันกดพิมพ์ได้เปิดฝาบนขึ้นมาพิมพ์
กด ขวาบนคือตรงไหนวะ
นี่พิมพ์ปะ
ไม่นะ
เมื่อคุณเล่นไม่เป็น เมื่อคุณเล่นไม่เป็นแล้วเป็นตาแรกของคุณ
แล้วกดเหมือน
อุ้ยกูโดนโหวตออกแน่ <laughs> อะไรอะมันพิมพ์ยังไงอะ เนี่ย เปิดไมค์ได้ไหมเดี๋ยว
เปิดได้
ตอนที่เขากำลังโหวตกันใช่ปะ
ใช่
มีคนไทยอยู่ในนี้ฉันเชื่อว่าเขาจะช่วยฉัน <laughs> สรุปโหวตกูออกนี่กีเนาะ ฉันจะบอกว่าถ้าคนในนี้มีคนไทยนะฉันจะบอกว่าคือฉันไม่รู้ฉันเพิ่งมาเล่นตาแรกก็คือ ฉันก็ไปกดค่ะ ทุกคนโปรดงดออกเสียงได้ไหมคะเพราะ ไม่รู้จริงๆ <laughs> ฉันขอโทษด้วยนะคะที่แบบ เออ ฉันไม่รู้จริงๆค่ะ นักเรียน น่ากลัวมากค่ะ แอนติเนตแอนติเนต E นี่คืออะไรอ่ะกับ E E P ว้ายช่วยด้วยหนูโดนหลอก แกเราเชื่ออ๋อมันมันมี cooldown ด้วยเหรอ
ใช่
อันนี้ใครอ่ะ บินกองทัพ
ฮะ
เฮ้ยทุกคนคือทุกคนมาอยู่ตรงนี้กันหมดเลย
โอ้ฟัก
อะไรอ่ะ อุ๊ย
โดนเปียโนทับขี้ตาย
อะไรอ่ะ เอ้า พี่เบิร์ดตุย แล้วคือศพอยู่ข้างๆกูสองตัวเลย
เราเจอสีตอนกำลังวิ่งไปทำ quest
อ้าวโคออนนี่คือเบิร์ดเหรอ
เออ โอ้ยโดนฆ่าตายอ่ะ
เราเราเพิ่งเห็นหน้าค่าตากันไปเมื่อกี้
คนนั้นแหละที่ฉันบอกว่าฉันโดนไล่ตามแล้วแม่งก็ฆ่ากูจริง
ใครวะ กำลังไปฉันเห็นมือมีดหมายเลขเจ็ดในห้องเฝ้าระวัง ในห้องพัก ใครพิมพ์อ่ะ
พูดจาหน้าหมั่นไส้มาก
อีหมายเลขแปดพิมพ์ไว้ก่อน
โดนอีดาไซฆ่านะ
คือเราเจอกันตอนไหน
ภาพไวเล่นเปียโนเสร็จแล้วก็แล้วก็นอน
ยังไม่ได้ไปแถวนั้นเลย ไปแถวนั้นเลยหล่อนมาเจอฉันตอนไหนคะมาเจอฉันตอนไหนคะ
เถอะ
โอ้ย มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย
อุ้ย ห้าคนตายค่ะพวกเขาไม่ต้องการฉันแล้ว <laughs> ถูกคัดออกจากเกม
เรียบร้อยอีดาไซฆ่ากูค่ะสมน้ำหน้า
อ๋อย
ดอก
เหนื่อยค่ะตานี้มันก็จบแค่นี้แล้วค่ะที่จริงแล้วฉันคือนางเอก หมอลำ
อ้าว
งงมากนางเอกหมอลำ
ไหนดูสิ
จะบอกว่า
กูไม่ยอม กูไม่ยอม
ไง อีนี่นี่ไง
ไหนดูซิเกิดอะไรขึ้น
สตอแหละเผยตัวตนตายซะอีเก๋
นั่น
<laughs> ว้าย อะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นคะว้ายอะไรอ่ะฉันรู้ตัวคนร้ายแล้วเดี๋ยวเงียบไปก่อนเดี๋ยวไม่เนียน
อะไรครับคน
<laughs> ถามไปใครหรอ
เสร็จเธอฆ่าสาวน้อยโอ้โห กูว่าอีเนี่ยยืนส่องกล้องวงจรปิดตลอดทั้งเกมเลย ในห้องวาดรูปรู้อีกอยู่ในอีเนี่ยเสือกรู้จ่อดูไม่ทุกอย่าง
อยู่ อ๋อย เกมคะทุบกล้องวงจรปิดทิ้งค่ะไม่ต้องมีโกงเกินอ๋อยฉันส่องไม่ได้แล้วทุกคนน่ะทำร้ายฉัน อ้าว
ฆ่าสาวน้อยตอนเราวิ่งออกไปแล้ว
อ้ายรับไม่ได้ ฉันรับไม่ได้ฉันจะพูดได้ตอนไหนเป็นใบ้มานานแล้วคนเขากล่าวหามึงมาสามร้อยชาติแล้วมันไส้ไงอีนี่มันเปิดเผยกูจะไม่ยอม
และอีฟาโรนะน่ากลัวมากคนเป็นคนโดนฆ่าตายตั้งแต่แรกๆอีดอกอีรอบที่แล้วอีรอบที่แล้วมันก็บอกว่าอีดาไซฆ่าค่ะเพราะมันส่องกล้องวงจรปิดอยู่มันเห็น feel อีดอกเป็น security guard เวอร์
เมื่อกี้ห้องวงจรอยู่ไหนเดี๋ยวกูวิ่งไปเดี๋ยวถ้าตานี้กูรอดแดนเซอร์เธอคือความหวังของหมู่บ้านนะคะถ้าเธอไม่ตอแหลช่วยฉันฉันก็จะคิด สรุปเปิดไมค์เขารู้กันหมด <laughs>
เออ
กูจะฆ่าอีนี่ก่อนเพื่อนเลยงดออกเสียงได้โปรดอย่าโหวตฉันได้โปรดกูจะวิ่งไปฆ่ามึงเลยอีกล้องวงจรปิดไงน่ะ ได้โปรดได้โปรดลูกอีกล้องวงจรปิดเนี่ยกูจะวิ่งไปฆ่ามึงเลย
จะโดนฆ่า
ไม่อ้าย ฉันจะฝากข้อความนี้ไปถึงเกมนะคะมึงเอาห้องกล้องวงจรปิดออกเถอะอีดอกถ้านั่งส่องอยู่นั่นสามชาติอ่ะ คือมึงก็ชนะแล้วค่ะโอ๊ย คืออีนี่ละลูกอีกล้องวงจรปิดเกินแบนค่ะบล็อกไม่เล่นมินิเกมปัญญาอ่อน
เลยอีนัก
โอ้ยหน่อยเวอร์มินิเกมอะไรไปเล่นกันเองนะคะ